คือค่ำจ้าทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลง เป็น หมูแดดเดียวจ้ะ ไม่มีแดดจ้ะ ผึ่งเอาจ้ะ <laughs> ถอดเลย ไปไม่ได้เปิดกัน ทอดไปจ้าให้สุกเลย นี่ตามที่บอกเราจะทำ แกงเขียวหวานปลานิลทอดนะจ๊ะ ปลานิลเราแล่ เอาแต่เนื้อจ้ะนี่ ก็จะ แป้งทอดกรอบจ้ะเอาแค่หนังเฉยๆ คลุกไปจ้ะ ก็อาจจะน้อยนิดนึงอะจ้ะทุกคนเพราะว่ามันตัวเดียวอะนะ จริงไม่ต้องใส่แป้งก็ได้จ้ะ คนหมูกันนะจ้ะทุกคน คนหมูนิดนึง แล้วทอดปลาก่อน มีก้างด้วยมีอะไรด้วย แล่ก็แบบติดก้างมาหน่อย เดี๋ยวเราจะทอดไปจ้ะ หมูเราก็น่าจะได้แล้วจ้ะดู ขออีกนิดนึงจ้ะ นิดเดียว วันนี้ทำ 2-3 อย่างจ้ะจะทำยำหมูยอด้วยที่เราทำไป ทำหมูยอกินเองเนาะก็เดี๋ยวเราจะลองยำดูจ้ะวันนี้มี3เมนูนะทุกคน หมูทอดนี่ก็คือแบบ มากินกับแกงเขียวหวานเพราะว่าปลามันมีนิดเดียวจ้ะมันมีตัวเดียวเนาะมันจะไม่อิ่มวันนี้อยู่กันครบ4คนจ้ะทุกคน ทอดก่อนนิดนึงจ้า โอเคก็จะเอาหมูออกแล้วจ้ะ นอทอดนานก็แบบ จะแข็ง จ้าหมูแบบแดดเดียวของเราก็ประมาณนี้จ้าทุกคน ดูปลาเราต่อมาเป็นจังได้ติดกันไหม ทอดไปให้เหลืองกรอบจ้า บางอันก็ได้แล้วนะจ๊ะ บางๆ เราไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะทุกคนแต่ทุกคนก็ดูตามข่อยไปเด้อข่อยเฮ็ดมั่วๆจ้ะ แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานปลาทอดเนาะเห็ดไปทัว ไม่ใช่หรอกเมื่อวานเนี่ย อีพอบอกว่าเอาไปเฮ็ดแกงเขียวหวานตัวเพิ่นว่าข่อยก็เลยว่าเฮ็ดแกงเขียวหวานก็ได้ตัว <laughs> ลองเบิ่ง <laughs> จ้ะ ได้ปลาทอดแล้วทุกคน โอเคไปลงมือทำแกงเขียวหวานกันจ้า เราไม่รู้ว่าหม้อนี้ เราจะทำแบบข้นๆไม่ได้ทำแบบเป็นน้ำเยอะเนาะจะกินกับข้าวจ้ะ นี่ใส่กะทิลงไป ตักไม่ได้ แป๊บนึง ช้อนตักหัวกะทิก่อน นี่นะ เดี๋ยวเราจะผัดน้ำพริกก่อนเนาะเดี๋ยวผัด ให้กะทิแตกมันนิดนึงจ้ากะทิกระป๋องเนี่ยมันแตกมันยากจ้ะ ก็ใส่น้ำพริกไปจ้ะน้ำพริกแกงเขียวหวาน ใส่กะทิลงไปเพิ่มจ้า น้ำตาลจ้ะ ตาลมะพร้าวเนาะเราปรุงรสไปเลยจ้ะ น้ำปลาจ้ะ หลังจากที่เราปรุงรสแล้วเนาะเราใส่มันฝรั่งลงไปจ้ะมันก็จะมี มันฝรั่งบวบฝรั่งแล้วก็เป็นฟักที่เราซื้อมาเมื่อวานฟักลูกเล็กๆฟักเขียวบ้านเราอะจ้ะ ซื้อมามันเหลือก็เลย จะใส่ลงไปด้วยตอนนี้ใส่มันฝรั่งไปก่อนจ้ะนี่อันนี้สุกยากเนาะ เราปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาสองอย่างแค่นั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวต้มให้มันฝรั่ง สุกก่อนจ้ะกะทิเราเหลือนะทุกคนนี่ โอเคมันฝรั่งเราก็สุกพอดีนะจ๊ะ ใส่บวบกับฟักลงไปจ้ะโอ้ยลืมมันฝรั่งอันนึง ใส่ไปไหมเดี๋ยวมันจะแข็งไปพอลืมอันนึงนะลืมหลายเลยพี่น้อง ลืมเยอะเลย เรายังไม่ใส่ปลานะทุกคนเรายังจะคงลืมมันฝรั่งสี่ ใส่ตอนนี้ไม่ทันนะจ๊ะแข็ง ไว้นี่ก่อน ขอใส่น้ำนิดนึงนะจ๊ะทุกคน เราอยากจะทำแบบข้นๆนะ กินกับข้าวจ้ะ โอเคจ้ะ เราให้บวบกับฟักสุกจ้ะแป๊บเดียว ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปด้วยจ้ะ โอเคเราเหลือกะทิอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปเลย เดี๋ยวมีคนถามว่า มันสิอิ่มบ่นี่ <laughs> ลองดูจ้ะทุกคนลองคือแบบปลาเราไม่ได้มีเยอะเนาะเราก็ลองดูจ้ะ ยังไม่ได้ชิมรสเลยลองชิมหน่อยเนาะ คิดว่าขอน้ำปลาอีกนิดนึง นิดเดียวจ้ะ แค่นี้ รออีกนิดนึง เดี๋ยว เราให้สุกอันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบโหระพาเดี๋ยวใบมะกรูดเราใส่ลงไปเลยไม่เป็นไรใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร เอาที่เรามี ใบมะกรูด ถ้าอันนี้สุกก็คือ ใส่ปลาลงไป ใส่โหระพาลงไปจบเลยจ้ะ แกงเขียวหวานปลาทอดก็จะได้จ้ะ <laughs> จินตนาการเอา <laughs> ปลาทอดของเราก็ใส่ลงไปจ้าทุกคน มันก็น่ากินแล้วเด้เนี่ย แค่นี้ก็น่ากินแล้วเด้ ใส่โหระพาจ้า ข่อยสิปิดไฟเลยเด้อพี่น้อง ข่อยได้แล้วจ้ะ โอ้โห มันน่ากินได้นี่ ทำแบบข้นๆจ้ะไม่ได้ทำแบบโอ้ยเห็นปะตกแบบ โอ้หอมมากทุกคน ได้แล้วจ้า แกงเขียวหวาน โอ้ยขอหยิบหน่อยเด้อ แกงเขียวหวานปลาทอดจะดู น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินอยู่ นี่ เสร็จแล้วจ้ะ ทุกคนเราจะทำยำหมูยอที่เราทำเนาะทุกคน แล้วก็น้ำนี้ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว พริก แล้วก็น้ำปลาร้า บีบมะนาวจ้ะ พอบ่ สิมเบิ่งแน่ เอาน้ำปลานิดนึงจ้า แค่นี้พอ หัวหอม ผักชีแครอท หมูยอ คุเลจ้ะ ข่อยว่ามันสีแซ่บอยู่นะ ทุกคน เป็นตาแซ่บตาอย่างเลยอะ ยำหมูยอ น้ำปลาแดกนะจ๊ะทุกคนจ้ะโอเค หมูทอดของเราจ้ะ กรุณาใช้มือหยิบมือล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะบ่เป็นหยังดอก เฮ็ดผู้เดียวดอก
Allt ser så gott ut ändå.
Ser gott ut, ja. Första gång. Får se. โอ้ยอย่าตก ตรงนี้มันสกปรก ปิดให้หน่อยมือละ โอเคจ้าทุกคนวันนี้ก็มีหมูแดดเดียวทอดนะจ้า ยำหมูยอ อันนี้ครั้งแรกของแกงเขียวหวานปลานิลทอดนะจ๊ะไปกินข้าวแลงกันจ้า กินให้อิ่มตักเท่าไหร่ก็ตัก
ไอ้ของแม่
เอามานี่สิ
Nej, jag tar det.
เอา
Inte så jättemycket till mig också.
เอา พอหรือเปล่า
Ja, det blir bra. Jag ska ta
เดินไปปิดไฟให้หน่อยปะเดินปิดไฟก่อน สวัสดีทุกคนก่อน
ไปครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
โอเค กินอะไรก็หยิบเอาเลยมี3อย่าง โอเค ถ้าเหลือก็ค่อยห่อข้าว โอเคทุกคนทักทายกันกินข้าวแลงวันอาทิตย์จ้ะวันนี้อยู่กันครบนะจ๊ะ หยิบเอาคนละอย่างตักเอาแกงเขียวหวานใครจะตัก
นี่
ตักเอาตักเอากินให้อิ่ม ลองดู första gång det är det ikke smaker så mye det fisk men smaker supp suppe det skal være godt
ครับ
ยำหมูยอ ตักเอา เอาหยองตักเอาลูก
ครับ
อันนี้เล็กตักแล้วเอา
เฮ้ย Jag väntar kan
ตักเลย
อืม
หยิบเอา หมูอร่อยไหม โอ๊ย เอาสิตักใส่ถ้วยเขาบัดเนี่ย
ชิม
บอกด้วยนะแกงเขียวหวานเป็นยังไง
อืม อร่อย
ซอสอร่อยใช่ไหมแกงเขียวหวานน้ำซุปอร่อยใช่ไหม
อืม ครับ อร่อย
อ่ะ กินปลาสิทีเนี้ย ลองกินปลาดูสิ ปลาก็ทอดเฉยๆอ่ะไม่ได้ปรุงเครื่องอะไรปลาก็ทอดแบบ
I ordered last day.
ใช่
Yeah.
ก็เลยผุดไอเดียขึ้นว่าป๊าป๊าบอกว่า ถามป๊าป๊าว่าจะกินเอาปลากินอะไรแกบอกว่าแกงเขียวหวานก็ได้
Fisk bra.
เออโอเค ปลาอร่อย ลองชิมที่หยองเขียบกินหมูยังไง
กินแล้ว
เป็นจะไง
อร่อย
โอเค ข่อยกะสิกินละพี่น้องเอ้ย เมื่อย
อร่อยไหม
แกงเขียวหวานอร่อย
Jag tar kött och lök från den.
ระวังก้างเด้อ
ทุกคนวันนี้อยู่บ้านทำงาน2 วัน
วันศุกร์กับวันเสาร์
อือหือ
วันนี้อยู่บ้าน ตื่นบ่ายโมง
ครับ ปฏิโทโอ้โหทุกคน เดี๋ยวมันสนุกทุกคน อืม แล้วก็ ครับ แล้วก็ชอบทำงาน
Allting var gott nu.
อืม
ทุกอย่างอร่อย
Mm.
เอาที่อากด
ใช่
อร่อยจริงทุกคน อยากจะบอกว่าหมูยอเราเอามายำปลาร้าใช้ได้เลยนะทุกคน อร่อย อร่อย
Jag kan gott äta.
อืม ไม่กินอาหารในนี้นานทุกคน
นะ
ครับ กินอาหารในมหาลัย
พูดถึงว่าไม่ได้กินที่บ้านค่ะ ตัวเองไม่มีเวลา
อืม
ลองชิมหมูสักหนึ่งชิ้น
อืม
หมูอร่อย
อ๋อ
อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้
ไม่ใช่เตาอบ อืม ไม่ทอด
ใส่เตาอบอะไร
อ้าวไม่ทอดไม่ใช่
ทอดสิ
ไม่ไม่วางแน่นอน
ไม่ใช่หมูแดดเดียวอร่อย
อืม อืม
Jävligt gott.
ที่เหลือก็เอาห่อข้าวไป อยากได้อะไรก็หยิบเอา ถ้ามันเหลือนะ อร่อยเลย คือปลานิลมันก็เหมือนปลานิลทอดนั่นแหละจ้ะ แค่มันมาดูดเอาน้ำแกงเขียวหวานไปนิดหนึ่ง กลิ่นก็กลิ่นปลานิลทอดนั่นแหละจ้ะ
อืม
อร่อยอยู่ ใช้ได้เลย แต่วันนี้เราตั้งใจไม่ใส่น้ำเยอะไงทุกคน อร่อยทุกอย่างเลย
อืมอืมอืม
คอยหาฟักเขียวอะนะ
ใช่
อร่อยมาก
Ja, det var väldigt gott med fisk alltså.
Och det bara kvar.
ไม่
มันมีอยู่มัน ได้คนละถุงพ่อ
Ja, ja. Nej. No, that's Mama, that's why I do like <laughs> something left.
เอาไปเลยอันนี้เอาให้หมด มัดเอาลูกยามันหก มัดเอา
Ja, ja, förlåt. Jag tror du började filma mig.
นี่
Vad lite tog Alexander. Vill du ta mer?
หมูอะหมูใส่ข้างๆหยิบเอาแบ่งกันคนละครึ่งกับพ่อ
นี่
ก็ได้หนึ่งห่อนะเห็นไหม
ครับ
อันนี้ก็ให้พ่อไป ตักเอา โอเคทุกคนจ้ากินอิ่มแล้วอิ่มอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ ฝากคลิปไว้สำนีจ้าเดี๋ยวพอกันไหมจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Ja, bye bye.